เตรียมตัวให้พร้อมงาน Showroom Sale 2025 จาก Sevenfive มาถึงแล้ว งานจัดวันที่ 12-18 มีนาคม 2568 ที่โชว์รูม Sevenfive ถนนนครอินทร์พบกับสินค้าไฮไลท์มากมายในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบ อุปกรณ์ครัว อุปกรณ์เบเกอรี่ หรืออุปกรณ์โรงแรม และอีกมากกว่า 35,000 รายการให้เลือกช็อป กิจกรรมภายในงาน Cooking Demo จากเชฟและผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ครัว ที่จะมาแชร์เทคนิคและเคล็ดลับในการใช้งาน ย้ำอีกครั้งนะครับ Showroom Sale 2025 จาก Sevenfive จัดวันที่ 12-18 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักไลน์@sevenfive เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ